สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณครูส้มโอนะคะ คุณครู Jintathida M สภาค่ะ สอนในรายวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดเนกขัมมาราม จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องเส้น นักเรียนรู้จักเส้นไหมคะ ว่าเส้นคืออะไร เส้น L I N E line เกิดจากการนำจุดหลายๆจุดเนี่ยมาเรียงต่อกันไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเป็นเส้นยาวๆ เส้นมีหลายลักษณะเลย มีอะไรกันบ้างนะมาดูกัน เส้นตรง เส้นตรงแนวตั้งนะคะ จะให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง ส่วนเส้นตรงแนวนอนเนี่ยจะให้ความรู้สึกนิ่งและดูกว้างสงบราบเรียบนั่นเอง เส้นทแยง เฉไปเฉมา ให้ความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่แข็งแรงเลย เส้นหยักหรือเส้นซิกแซก ให้ความรู้สึกตื่นเต้น รุนแรง ไม่อยู่นิ่ง เส้นโค้ง ให้ความรู้สึกนุ่มนวล มีการเคลื่อนไหว เส้นขด ให้ความรู้สึกมึนงง อะไรก็ไม่รู้ เส้นประ ให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่อง ดูสิคะ ตั้งเยอะตั้งแยะแน่ โห ทั้งเส้นตรง เส้นทแยง เส้นหยัก เส้นแนวตั้ง เส้นโค้ง เส้นขด แนวนอน เส้นประ โอ้โห เต็มไปหมดเลย เส้นเหล่านี้สามารถนำไปสร้างเป็นรูปภาพได้ และวันนี้นะคะครูส้มก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ เกี่ยวกับเส้นนี่แหละ ให้นักเรียนนะคะ วาดรูปบ้านนะคะ รูปบ้านสามเหลี่ยมแบบนี้เลย สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยต่อเติมตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ โดยใช้เส้นที่เราเพิ่งเรียนไปนี่แหละ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม หลังจากนั้นก็เอามาอวดครูส้มด้วยนะคะ ถ่ายรูปมา แล้วก็ลงในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนี่แหละ เดี๋ยวคุณครูส้มจะตามไปดูค่ะ ติดตามครูส้มได้ทาง Facebook YouTube ชั้นเรียนศิลป์บายครูส้ม แอป TikTok ครูก็แอบเล่นอยู่นะ หรือถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะ ไลน์หาครูส้มได้เลย